ใช้งานแล้วก็ล้างกันสักนิดนึงครับ วันนี้เอาเรื่องของสนิมกับสแตนเลสมาให้ดูกันนะครับ คือกระบะผมเนี่ยเป็นกระบะเลสก็จริงครับ แต่เลสสมัยนี้ครับมันขึ้นสนิมได้นะ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เขาก็ บอกมาว่าเป็นเกรดอะไรล่ะ304นะครับ แต่มันก็จะมีแบบแดงๆอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากการที่สแตนเลสมันโดนความร้อนหรือเปล่านะเพื่อนๆที่เป็นสายนี้ก็สามารถให้ข้อมูลกันได้ครับเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ได้กินอ่ะ มันขึ้นแดงๆเหมือนกันครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุ มาจากอะไรนะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กนี่คือบอกเลยผุไปแล้ว <laughs> ผุไปแล้วนี่ผมเปลี่ยนเป็นใบที่2แล้วนะครับ จะดูว่าใบนี้ใบเลสเนี่ยมันจะต้องมีเรียกว่าค่าบำรุงรักษาอะไรยังไงครับ เดี๋ยว ถ้ามัน ไม่ไหวยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องกระบะสแตนเลสนะครับ ก็ทำมามันก็ แพงอยู่มันก็ทนอยู่นะ ผมว่ามันก็ เขาเรียกว่าถ้าเป็น อันเก่าอ่ะปะผุเสร็จนะครับ ไม่ถึงปีนะครับ ไปแล้วนะครับ ยิ่งเจอหินกระเด็นใส่กระเทาะต่างๆนะครับ มันจะยังไงเขาเรียกว่ามันจะบวมจากด้านใน นะครับ มันจะบวมจากด้านในมาเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยใช้ขนน้ำแข็งด้วยนะครับ พอเอาน้ำแข็งใส่นะครับ ความเย็นมันจะมีความเย็นที่มันเป็นความชื้นที่มันเข้าไปด้านในนะผม ไม่ทราบว่าจะเรียกยังไง เพราะว่าเหมือนว่า บางชิ้นเนี่ยมันจะเป็นเหล็กที่มันแบบซ้อนกัน2ชั้นนะครับนะ มันก็เข้าไปด้านในแล้ว มันก็จะพองนะครับนะสีมันจะพองดันออกมาครับ จากที่เคยนะครับ มันจะพองดันออกมาเลยครับ แล้วก็จากนั้นมันก็จะกรอบด้านในนะครับ อันนี้เป็นปัญหาของผมมากๆเลย ผมก็เลย ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจทำกระบะเลสมาครับ ก็ดูว่ามันจะอยู่ได้สักกี่ปี แต่ผมมองว่ามันน่าจะทนอยู่นะ แล้วก็ซุ้มนี่ก็ ผมทำหมดเลยครับ เชื่อมหมดเลยนะครับ เชื่อมหมดเลยคือผมบรรทุกหนักครับ แล้วผมก็ใส่ล้อยางที่มันค่อนข้างจะใหญ่ออกมานิดนึงนะครับ แล้วมันก็สูงด้วย จริงๆผมมองว่า ไซส์นี้มันน่าจะ ถ้าจะให้ดีมันน่าจะบางกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าด้านหน้าครับ ถ้าไม่ได้บรรทุกมันไม่มีปัญหาครับนี่เบอร์ยางผมนะ เผื่อเพื่อนๆที่ถาม นี่ครับ อันนี้มัน60อยู่ ถ้าได้55นะ แต่ผมมองดูว่ามันน่าจะเขาเรียกว่าอะไร หายากอยู่นะครับ ไม่งั้นก็ต้องไปใช้ของมันจังครับ นะครับ อันนี้มัน18560นะครับ น่าจะสัก55อะไรประมาณนี้นะครับ แล้ว พอใส่ยางหนาตัวเนี้ย ล้อผมมันล้อขอบ13นะครับ R13 มันก็จะเหมือนจะหนืดๆหน่อยครับ มันจะหนืดๆหน่อย นะ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนผมใส่บางกว่านี้นะ แต่เรื่องของการบรรทุกผมบรรทุกเยอะไง ผมก็เลยกะว่าให้มันแบบ หนาๆหน่อยนะครับมันจะได้รับน้ำหนักได้ดีครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความเด้งนะครับ <laughs> ความเด้งเหมือนกัน อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจนะแล้วก็ติดตามรถกระป๋อวาไรตี้มานะครับ โอเคครับ